ว้าว
เห็นดาวเคียงเดือนถึงเตือนความจำโอ้ใจพี่ช้ำน้ำตามันตกใน เพราะนางลืมคำไม่จำใส่ใจแม่นางพันไป เป็นดาราทิ้งรวงทองน้องลืมนาลืมคำที่สาบานโถใจนวลปรางทิ้งบางลืมควายถ้านางโชคร้ายล้มไปในหมู่พราน องค์ก็คงแหลกรานต้องโดนเขา มาน้องทรงครั้นเจอชายไม้หลวงทรงอาจตรงจนถึงตายขี่เก่งอย่าลืมเกวียนบ้านนอกระวังนะจ๊ะบางกอกจะหลอกพานางเร่ขายในบาร์
เอาอีกไหมเอาอีกไหมตบมือดังๆตบมือดังๆจัดให้
ว่าจะรู้ตัวก็ สายไม่พ้นในควายต้องเลียน้ำตาเลี้ยวมองดูควายโทใครดังมันเมื่อยามดื้อรั้นโทมันยังห่วงนา
ว้าว
มองเงาที่เราเข้าตาไม่ควรหนีป่า ส่งสุนทรนี้เมืองกรุงซักบังอ่อนวิงวอนด้วยหวังดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ว้าวสุดยอดครับเสียงตบมือดังๆตบมือดังๆต้อนรับน้องหน่อยนะครับ อัจฉริยะสุดยอดของเมืองไทยในยุคนี้ครับ มาในรูปแบบคลาสสิก จะไม่ตบมือดังๆเหรอครับ สุดยอดแบบนี้ อย่ากระพริบสายตาครับ อย่ากระพริบสายตาครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหสุดยอดไหมครับ สุดยอดไหมครับดาวรุ่งของเมืองไทยในยุคปัจจุบัน นี่แค่เริ่มต้นนะครับ ว้าว เสียงตบมือดังๆ ต้อนรับจีเนียสครับ
สุดยอดครับสุดยอดเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องจีเนียสหน่อยครับ
สุดยอดมากๆเลย ว้าวมานี่หน่อยสิมานี่หน่อยสิ โอ้โห หลานผมครับนี่หลานผมนะครับสุดยอด ว้าว โอ้โห โอ้โห และนี่คือนางฟ้ามายากล สาวสวยของเมืองไทยนะครับ ว้าว หนุ่มๆอย่าจ้องแต่นางฟ้านะครับดูเขาเล่นกลกันมาก ว้าวโอ้โหมาได้อย่างไร ว้าว อะไรเหรออะไรเหรอ ว้าวว้าวอะไรเหรอ ว้าว โอ้โห นกครับโอ้โห น้องใหม่ของนางฟ้ามายากลครับ ผูกคอก็ได้ดู ชาโอ้โห ทะลุคอเชือก ว้าว นี่คือฮันนี่ครับ ท่านกำลังรับชมนางฟ้ามายากล ปั้นโดยฟิลิปครับ สาวๆสวยๆ อะไรจะเกิดขึ้น ยังอยู่ยังอยู่ขอดูสิยังอยู่ครับ อะไรจะเกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้น ออกโชว้าวโอ้โห โอ้โห ยังฮะยังไม่จบนะฮะ ความสวยความงามยังมีอีกเยอะนะคะ ทำเวทีเลอะเทอะต้องคณะนางฟ้าครับ คณะเดียวกับเมืองไทยทำเวทีเลอะเทอะ ว้าวโอ้โหช่วงนี้ผมเลยงงมาได้ยังไงจริงๆดอกไม้งงจริงๆอัศจรรย์ น้องใหม่มาแรงครับ <laughs> น้ำหวานครับนี่น้ำหวาน โชว์โอ้โห เลอะเทอะอีกแล้วเวทีเลอะเทอะอีกแล้ว เสียงตบมือขอเป็นแบงค์20ก็ได้นะครับ เราไม่รังเกียจนะครับแบงค์20ได้พิธีกรแบงค์100ก็ได้นะครับ จามึงพอครับโอ้โหนี่อะไรอีก ลุงมองคนบ้างไม่ใช่มองแต่นางฟ้า โอ้โห โอ้โหว้าว ลีลา อ่าฮะ ให้ดูว่าว่างเปล่า แล้วก็เสียบไว้ที่เดิมครับ เพียงโอ้โห โอ้โห จะไปตบมือกันครับโอ้โห ช้างมาสองตัวครับโอ้ยไม่ใช่ช้างนกครับ อ่า อะไรจะเกิดขึ้นจับตาด้วยดี ว้าวอ้าวนางฟ้ามายากลครับ ว้าว สาวสวยแบบนี้นะครับ สนใจปีใหม่นะครับต้องการโชว์เรียกนางฟ้าไปได้เลยนะครับพร้อมโชว์ฟรีไม่คิดเงิน โชว์เสร็จก็จ่ายกันนะฮะ